ไปไหนบอกป้าป้านานาเจ๊
ไปวันแม่
ไปไหนนะ
ไปวันแม่
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะเราจะไปวันแม่
จับดีๆนะ
โอเค
พาเน่ๆไปวันแม่ก่อนจ้าพี่น้องจ้า พาเน่ๆไปวันแม่ อันอยู่โรงเรียนเพิ่นจัดกิจกรรมวันแม่มื้อนี้ เอ่อเยอะพาเน่ๆไปวันแม่แล้วก็จะมาเฮ็ดของขาย มื้อนี้มีมื้อนี้ขายอ่า แกงหน่อไม้กับ
ไข่พะโล้
ไข่พะโล้กับส้มปลาตองจ้า สู้ๆ มื้อนี้อ่าพาเน่ๆไป ไปเฮ็ดกิจกรรมก่อน ก็ประมาณเที่ยงละแล้วก็กลับมาเพราะว่าเพชรเตรียมของซื้อของซื้อหยังเตรียมมาไว้แล้วแล้วก็เหลือแต่เฮ็ดแล้วก็กรอกถุงแล้วก็ไปขาย นี่นี่ไปวันแม่เหรอ
ไป
เดี๋ยวจะขึ้นถนนใหญ่แล้ว
เอา
อ่ะบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันที่งานวันเด็ก
ไปเจอ
วันแม่ค่ะ
กันที่โรงเรียนค่ะ
ขึ้นถนนใหญ่แล้วมันอันตราย
ดอกไม้ เตรียมดอกไม้ไปให้ลูกไหว้ ครูบอกเตรียมดอกไม้พร้อมแต่งชุด
ไหน ก็แต่งตัวงามเถอะวะครอบครัวนี่ เฮ้ย ขี่ซาเล้งนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่โรงเรียน มัดผมก่อนพี่น้อง เพราะว่า สิออกถนนใหญ่ต้องเตรียมความพร้อม มันอันตรายไหม อืม ต้องค่อยจับลูกครับผม อืม โอเค เอา are you ready action หนึ่งสองสาม
คุยทำดีๆยิ้มสวยๆยิ้มหวาน
ยิ้มหวานหวาน นี่นี่เดี๋ยวแลบลิ้น
ๆยิ้มยิ้มค่ะยิ้มยิ้มยิ้ม ชูสองนิ้วยิ้ม
โอเค ไปเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ กินข้าวกินเบอร์เกอร์ด้วยเบอร์เกอร์ข้าวกี่นะคะ คุณถนนใหญ่พี่น้องถนนใหญ่รถมันหลายเดี๋ยวก็สิให้แค่ว่า จับนี่นี่นะไป เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนครับงานวันแม่แห่งชาติบอกแม่
แม่
เอองาน วันแม่โรงเรียนเขาจัดนะครับวันนี้ไม่ได้แต่งชุดนักเรียนไป เด็ก
วันแม่ อู้นี่นี่
ใครคะ ใครคะรักคุณแม่ ลุกขึ้น
อนุบาล
ใครคะ อ่าโอเค
ยกไปลูกยกเนี่ย
หญิงแพทองธารนันทวงศาอายุขึ้นค่ะลูก
เด็กหญิงแพทองธารเพิ่นได้รางวัลพี่น้อง
มารับสิทธิบัตรกับท่านผู้อำนวยการนะคะเด็กหญิงรุ่งระดาสุภเลิศเดชากรค่ะ เด็กหญิงรุ่งระดาสุภเลิศเดชากรเด็กหญิงมุทิตาคำใสนะคะเราจะถ่ายภาพทีเดียวสามภาพเลยนะคะเพื่อ ชุดเดียวเลยนะคะเพื่อที่จะ กระชับเวลานะคะเพราะว่านักเรียนในการกิจกรรมแข่งขันเยอะมากนะคะ
ไม่ไม่ ไม่หันมาหาแม่ลูก
รับและยืนก่อนนะลูกรับและยืนก่อนถ่ายทีเดียวแล้วลูกถ่ายทีเดียวทั้งสามคน
เพิ่นได้ เพิ่นได้รางวัล เนเน่ได้รางวัลระบายสี ระบายสี
ลำดับต่อไปค่ะ วาดภาพระบายสีนะคะชนะเลิศระดับชั้นอนุบาลสามค่ะเด็กหญิงพิชายานพรัตน์ค่ะ เด็กหญิงนิชาภาพิชาภานพรัตน์ค่ะ ลำดับที่สองเด็กชายธนวัฒน์เทพดินแดง เด็กชายธนวัฒน์เทพดินแดง เด็กหญิงกันนิกาเนตรถาวรนะคะ ถือเกียรติบัตรหันหน้าถือกระดาษแล้วหันหน้าไปทางแม่ครูน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ยิ้มสวยๆใส่แม่ครูน้ำผึ้งหนึ่งสองสามแค่ เต็มที่ อย่าบังหน้าตัวเองนะลูกอย่าบังหน้าตัวเองอย่ามองแม่ครูน้ำผึ้งหนึ่งสองสามแค่ เต็มที่ ค่ะขอบคุณระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะ รางวัลชนะเลิศเด็กหญิงขวัญจีราคำวิจาบุตรค่ะ เด็กหญิงขวัญจีราคำวิจาบุตรรางวัลชนะเลิศวาดภาพระบายสีนะคะ รางวัลที่สองค่ะเด็กหญิงธนพรวันชา ลำดับที่สามเด็กชายจิรายุเพชรสันท่า ตัว
เนเน่ขึ้นไปแล้ว
รับชมการแสดงได้เลยนะคะ ที่นะคะให้กับผู้ปกครองนะคะได้นั่ง ขยับขึ้นมาด้านหน้านะคะขยายเพื่อให้ลูกๆนะคะไหว้ที่เก้าอี้ของผู้ปกครองเรียงแถวเป็นหน้ากระดานนะคะในปีนี้นะคะ อนุบาลพร้อมหรือยัง พร้อมอย่างเดียวนะคะ คุณครูบอกยังไม่พร้อมแต่ลูกๆหนูพร้อมแล้ว เดี๋ยวขอรอรอเครื่องเสียงสักครู่นะคะ อ่าเด็กๆนะคะเด็กๆพร้อมที่จะชมการแสดงหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงกรี๊ดดังๆค่ะ ตอนนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะคะ
หิวนอนเนี่ยนี่หิวนอน
อนุบาลแถวตรง แถวตรง บาลค่ะ อ่ะขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วอ่ะกราบ ยังไม่เงยหน้านะลูกยังไม่เงยหน้าก้มไว้นะคะเดี๋ยวช่างภาพของเราจะไปถ่ายทุกช่องทุกช่องก่อนนะคะ ก้มค้างไว้นะลูกค้างไว้นะคะ ค้างไว้ก่อนนะคะ จะได้เห็นฉากข้างหลังค่ะขอ ค้างไว้อยู่นะลูกค้างไว้อยู่นะคะ อ่า ความรู้ยังไงนะคะให้ระหว่างนี้ให้พูดคุยกับคุณแม่ไว้นะคะ อะไรที่เคยทำผิดพลาดประการใดนะคะก็ ขออภัยขอขมานะคะขออโหสิกรรมต่อผู้ปกครองต่อแม่ของเรา ที่เลี้ยงดูเรามานะคะจนเติบโต จนโตถึงทุกวันนี้นะคะ อ่าเสร็จแล้วเงยหน้าแล้วเอาดอกไม้ยื่นใส่มือคุณแม่ค่ะค้างไว้อยู่นะลูกเอาดอกไม้ยื่นใส่มือคุณแม่ค้างไว้นะคะ มองหน้าแล้วยิ้มนะมองหน้าแล้วยิ้มให้คุณแม่นะคะ ตอนเช้าบางคนอาจหน้าบูดหน้าบึ้งนะคะ วันนี้วันแม่แสดงความรักต่อผู้ปกครองของเรานะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ อายิ้มเสร็จแล้วกอดผู้ปกครอง บางคนอายไม่เคยกอดแม่เลยนะคะ วันนี้ให้กอดแม่นะคะอ่ะสวมกอดไว้นะลูกกอดไว้ หอมแก้มก็หอมได้ กอดไว้กอดไว้ สมโชคอยู่บ้านกอดไหมวันนี้เราได้กอดแม่แล้วนะคะ
โอเคครับ
อ่ากอดไว้ใหม่นะคะ มีอะไรอยากขอโทษผู้ปกครองนะคะ เคยทำผิดพลาดอะไร ก็ขอโทษนะคะ และปรับปรุงตัว เป็นคนที่ดีนะคะ เป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่นะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจ วันนี้เปิดโอกาสให้ลูกๆแสดงความรักนะคะ
ขอบคุณครับไปกัน